มีลุงคนหนึ่งอายุ 70 ปี โทรหาลูกสาวทุกวัน และคุณลุงก็ได้ยินแต่เสียงฝากข้อความของลูกสาวที่พูดว่า ขอโทษค่ะ ตอนนี้ไม่ว่างรับสาย กรุณาฝากข้อความทิ้งไว้นะคะ เสียงอ่อนหวานน่ารักเช่นนี้ทำให้คุณลุงมีความสุขมาก แม้จะรู้ว่าลูกสาวไม่ได้รับสาย แต่ก็ยังพูดต่อไปว่า ไม่เป็นไรไปทำงานของลูกนะ พรุ่งนี้พ่อจะโทรหาใหม่ ในความเป็นจริงก็คือ ลูกสาวคุณลุงได้จากโลกนี้ไปหลายปีแล้ว และเสียงฝากข้อความนี้ก็เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้คุณลุงได้ยินเสียงของลูกสาว เพื่อคลายความคิดถึง ตั้งแต่ลูกสาวจากไปไม่มีคนใช้เบอร์นี้แล้ว แต่คุณลุงก็ยังจ่ายค่าบริการทุกเดือน ขอเพียงแค่ได้ยินเสียงฝากข้อความของลูกสาวในทุกๆวัน จนกระทั่งวันหนึ่งคุณลุงโทรไปหาลูกสาวเหมือนเช่นเคย แต่ครั้งนี้เสียงตอบรับของลูกสาวหายไป มีเสียงของคนอื่นเข้ามาแทน
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้
คุณลุงตกใจทำอะไรไม่ถูก เหมือนสวรรค์ล่มสลายลงไปต่อหน้า คุณลุงรีบหาเบอร์ของ call center แล้วโทรไปถามถึงสาเหตุ พนักงานอธิบายว่า ทางบริษัทได้ปรับปรุงระบบ และได้ส่งข้อความไปยังผู้ใช้ ให้ย้ายข้อความเดิมไปยังระบบใหม่ มิฉะนั้นคำพูดเก่าจะถูกลบ แต่คุณลุงคงไม่เคยเปิดดู เมื่อระบบใหม่เริ่มทำงานคำพูดของลูกสาวจึงหายไป นี่เป็นเสียงบันทึกของลูกสาวที่จากไปแล้ว เสียงสุดท้ายที่ลุงมี จะให้ลุงทำยังไงดี คุณลุงพูดไปก็ร้องไห้ไป พนักงาน call center จึงรีบรายงานเรื่องนี้ไปยังหัวหน้าตามลำดับขั้น เรื่องถูกส่งต่อไปยังฝ่ายไอทีเพื่อหาเสียง voicemail ของลูกค้า จากหลายๆล้านเสียง จนในที่สุด 2 เดือนผ่านไป ก็เจอเสียงลูกสาวของคุณลุง พนักงานไอทีจึงรีบใส่เสียงกลับเข้าไปในระบบดังเดิม ในที่สุดเสียงของลูกสาวที่คุณลุงเฝ้าคอยก็กลับมาอีกครั้ง ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว ลุงได้ยินเสียงลูกสาวแล้ว ลุงได้ยินแล้ว คุณลุงดีใจมากรีบเดินทางไปที่บริษัทเครือข่ายโทรศัพท์เพื่อขอบคุณทันที พนักงานต้อนรับบอกกับคุณลุงว่า คุณลุงคะ รู้ไหมคะ เหตุการณ์ของคุณลุงเรื่องนี้ประธานบริษัทเราทราบเรื่อง และได้กำชับพนักงานทุกคนว่า นี่คือสิ่งเดียวที่จะเป็นตัวแทนลูกสาวของคุณลุงที่ยังเหลืออยู่ ไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน ก็ต้องกู้ไฟล์เสียงลูกสาวกลับมาให้ได้ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านประธานยังได้ก๊อปปี้เสียงออกมาใส่แผ่นซีดีและทำไดรฟ์ให้คุณลุงเก็บไว้อีกด้วยค่ะ คุณลุงรับกล่องที่บรรจุเสียงลูกสาวทั้งหมดกลับบ้านด้วยความสุขใจอย่างที่สุด ช่วงเวลาที่จะได้อยู่กับครอบครัวของแต่ละคนมีไม่เท่ากัน จงรักษาและทนุถนอมช่วงเวลานั้นให้นานที่สุด